โอ้ย คลื่นซัดแรงมากเลย
จะไปตรงนู้น
หนูจะไปไหน
จะไปเล่นทะเล
รถน่ะสิรองเท้าไม่ใส่เลย ลงไปเลย <laughs> ลื่นมากเลยอ่ะ
ว้าย จุดหนา
เกือบเป็นห้องเลยเหรอ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูไม่เล่นน้ำทะเลอีกแล้ว หนูชอบเล่นน้ำทะเลจริงๆ ใช่ไหม
ใช่
ไปเรียนไปโดดน้ำตุ้มๆเลย นี่ไงทะเล ถึงทะเลแล้ว ระวังเข้าตานะ เฮ้ย ใครมาขุดวะเนี่ยไปเร็วลงไปตรงนู้นเลย ไปที่น้ำเลย ไปเร็ว นี่มานี่ ลงมาที่น้ำนี่เออ นั่นแหละ นู่นไง ลงไปเรื่อยเลย น้ำมาแล้วอ่ะ <laughs> เนอปลาทรายแล้วนี่นี่นี่มาแล้ว อุ้ยมีปลาดาวด้วยนะนี่มาดูอ๋อโน่ เนี่ยปลาดาวเนอะนู่นนู่นนู่นอ่ะปลาดาวล่ะ มีปลาดาวนู่นไง
ไหน
นู่นไง นั่นน่ะนั่นน่ะ ไปแล้วปลาดาวไปแล้ว อ่ะเร็วนอนเลย อันนู้นมานอนเร็ว เอาดินเปียกนี่ เอาทรายเปียกดีกว่า นั่นไงปลาดาวมาแล้วล่ะ นั่นน่ะ ใช่ไหม นั่นไงปลาดาวมาแล้ว มายัง นั่นไง <laughs> นี่ เออหยิบตรงนี้เลยหยิบทรายตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้ย
เราทาไปเลยท้านาโนเลยอ่ะ
โอ้ย
ใช่ไหม
โอ้ยระบูระบู
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูปู นี่ดูปูใหญ่มาก เห็นไหม นั่นแหละใหญ่เบ้อเริ่มเลยลูกปูอ่ะ
ใช่ด้วย
อันนี้ใหญ่มาก <laughs> มีตัวไหมเนี่ย ไม่มีตัวนะ เอาไปเร็ว นี่มาตรงนี้
ไปแล้ว
นั่น
คนนะ
นั่นไงปลาดาวอ่ะมีปลาดาวด้วยนะ ใช่ไหม
โอ้
อ๋อ
ย
อะไรอ่ะ <laughs> เป็นรูปนั้นเลยอ่ะ เราไปไหนอีกอ่ะมาเร็วมาเล่นนะ มาเล่นน้ำให้เพื่อนๆดูเร็ว นาโนมาเล่นเล่นน้ำเพื่อนๆดูหน่อย นอนเลย นะเล่นน้ำให้เพื่อนๆอ่ะนี่ไงเออนั่นแหละ เพื่อนๆได้มาเล่นน้ำทะเลกับนาโนด้วยนะ นาโนปลาดาวมาแล้วน่ะเนี่ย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 ที่ตานาโนน่ะนั่นนั่นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ไปแล้วนู่น นู่นไง นั่นน่ะปลาดาว ใช่ไหม นั่นไงปลาดาว นั่นไง จะ ไม่ต้องไปจับหรอกเอานอนเลย ใช่น้ำมันซัดไปแล้ว มันไม่ต้อง ใช่ ตายแล้วปลาดาวมันตายแล้ว เอาไปนอนเลย นอน มันตายแล้ว เอานอนเล่นน้ำให้ปลาไอ้เพื่อนๆดู มานอนเล่นน้ำอ่ะ มานอนเล่นทรายอ่ะ นอนเล่นทรายไปดูเดี๋ยว เราเป็นหมาเหรอห้องเหรอ คือทรายเลยอ่ะ
มันจะทำเป็นตัวเองนะเดี๋ยว
ใช่ไหม ไหนทำเป็นตัวเอดูดิ ไหนตัวเอเราทำเป็นเหรอ โอ้ใช่ใช่เลยอ่ะถูกต้องเลยตัว บี อ่ะ ตัว บี อ่าตัว บี ตัว ซี ล่ะ ไอตัว ซีอ่ะ
ไอก่อน นั่นไอ
อ่ะ ต่อตัว ไอ ก่อน
ว้านี่นี่นี่
อะไรน่ะ
งูเหรอ
ลองขุดดู
ขยับเหรอ
เป็นทรายเฉยๆนโนไม่ได้ขุด นั่นไง อ๋อเลยนอนเร็ว นอนเลยน้ำซัดเลย <laughs> เราเป็นต้องห้องเลยเหรอ ขุดเป็นหมาเลย นี่นี่ก็ลูกปูนะ เนี่ย นั่นตัวอะไร ก็ไก่เลย ไหนก็ นี่ไงแมวท้านาโนเลย นี่ไง เป็นรอยเท้านาโนเต็มเลยอ่ะ เอานอนเร็ว นอนเล่นน้ำเพื่อนๆดู เนี่ยปั้นรูปอะไรอีกอ่ะ ฮะ ปั้นรูปอะไรน่ะ ตาเล่นอีกแล้ว เอานอนเลย เออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เออใช่ใช่ใช่ นาโนเล่นน้ำแบบนี้แหละ เออ <laughs> โนโดน โนโดนขึ้นซัดเลย โอ้ย คลื่นซัดแรงมากเลย <laughs> คลื่นแรงมากเลยนะ โนไปดูที่นาโนนาโนเขียนไว้อะ ตรงว่า เอามาเร็วนี่มานอนตรงนี้ตรงนี้น้ำสวยมากเลย มาเร็ว เอาไปตรงนู้นน้ำใสมากเลย น้ำใสมากเลย เขี่ยอะไรเหรอ อุ้ย <laughs> ลงไปอีกลงไปอีก นี่ไงคลื่นมันตามมาไม่ถึง ให้น้ำซัดถึงสิลงไปอีก นี่นั่นแหละ เออ นาโนซัดถึงแล้ว เออ <coughs> นั่นแหละคือซัดนาโนแล้ว ใช่ไหม โอ้ เออ โนเล่นน้ำหมดแล้วอ่ะ <laughs> โอ้เปียกเลย นี่น้ำไม่สะอาดเลยตรงนี้ นี่น้ำไม่สะอาด ใช่ไหม อันนู้นดีกว่านู้นน้ำสะอาดกว่า เนี่ยตรงเนี้ยเออ ตรงเนี้ยเนี่ย นี่น้ำสะอาดกว่า เอาเลยลงไปเลย ตรงนั้นแหละ อะไรอ่ะ ลูกปูไง ลูกปูใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ เอาลงไป โนขนทรายลงทะเล ใช่ไหมโอ้ <laughs> เอาไปนอนเร็ว ลงไปนอนในทรายไอ้ขึ้นซัดเลยเออ นั่นแหละ ว้าย เออขึ้นตาลายมาก <laughs> เปียกไปแล้ว เออนอนในขึ้นซัดเลยเหรอ นี่มีลูกปลาดาวนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะปลาดาวขาวๆน่ะ มีลูกปลาดาว นั่นน่ะที่ข้างหน้า โอ้ไปแล้ว ลงไปแล้ว นั่น นี่นี่นี่นั่นไงนั่นไงปลาดาว นั่นน่ะ มันลงไปแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะลงไปดู เนี่ยหน้าขาวหน้าขาวๆยัง
นี่เหรอ
โอ้ย นั่นน่ะ มันลงไปไกลแล้ว มันหนีไปแล้ว เอานอนเร็ว เอานอนนอนนอน ไปนอนเล่น
เขียนตัวเองไงอย่าไปได้ยินเลย
เขียนตัวเองเขียนอะไรอ่ะ ตาลงไปเลยนี่มีหอยด้วยนี่เปลือกหอย เนี่ยเปลือกหอยใช่ไหม นั่นน่ะ โอ้ คลื่นแรงมาก คลื่นแรงมากเลย ไปนอนเร็วเล่นน้ำ เนี่ยฝนมาแล้วเนี่ย โนเขียนเป็นหมาอีกแล้ว <laughs> โนเขียนเป็นหมาเลยเลย เขียนเป็นนกฮงเหรอ
เอาอีก
เขียนลงทะเลเลย เขียนลงทะเลแล้ว ทับตัวเองเลยเหรอ นี่ไงทับขานาโนเลย ใช่ไหมทับขานาโนแบบเนี้ย <laughs> นอนอาบน้ำเลย เออนั่นแหละว้าเออเต็มเต็มเลย <laughs> เต็มเต็มหน้าเลยใช่ไหม
เจ๊ตั้งตัวเลยอ่ะ
เต็มเต็มเต็มตัว
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย นอนเต็มหน้าเลย อันนี้ก็ลูกปูด้วยนะ นี่ไงลูกปูด้วย อันนี้ก็มีลูกปู
ไม่สอนว่าเราทำหัวใจนะ
อืม ก็เปียกหมดเลย ในหัวใจเธอ ไหนรูปหัวใจเธอ
เอ็ม
ตัวเอ็มเหรอ ไหนหัวใจอ่ะ ไหนรูปหัวใจเธออ่ะ ไม่เห็นมีรูปหัวใจเลย
เป็นก้อนก้อนเลยแม่
มาปั้นรูปหัวใจก่อน
อ้าว
อ้าวอะไร
พอพอพออะไรทำพัง
<coughs> โนทะเลตำพัง ระวังเข้าหน้าเธอนะเข้าตาเธอ เธอร้องแน่เข้าตา นี่ไง ล้างเท้าแล้ว ลงไปเร็ว ลงไปอีกแล้ว ลงไปเล่นน้ำเพื่อนๆดูก่อน เพื่อนๆอยากดูอยากดูเราเล่นน้ำไหมอ่ะ เราต้องเล่นน้ำแบบ <coughs> เล่นน้ำเพื่อนๆดูอ่ะ ไปเล่นน้ำเพื่อนๆดูเดี๋ยว นะ เอาสะ เอาโนสายตะเลียกแล้วเลย นั่นแหละได้แล้วนอนเลย เอาเลย <laughs> ขึ้นซัดเลย พอตรงนั้นแหละพอแล้ว ลงไปลึกเกินนะเด็กๆลงไปลึกมันอันตรายไหม
อันตราย
เออต้องลงไปลึกไม่ได้ โอ้ย <laughs> เอาลงไป โอ้ ลงไปลงไปเออ ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวรอขึ้นมานะนี่ขึ้นมาแล้ว เออ รอขึ้นซัดเลย เออ เต็มเต็มหน้าเลย
ไอ้นะ ไอ้นะ
เต็มเต็ม
ไอ้นะ
เดี๋ยวนี่เลยของพ่อเปียงมาเลย โอ้นี่นี่ไงดูเท้านาโนดิ เท้านาโนเป็นหลุมเลยอะ เมื่อกี้ นาโนเหยียบเป็น <laughs> โนเหยียบเป็นรูปเท้าเลย ใช่ไหม เนี่ยเรามาเหยียบตรงนี้ เออมานี่เร็ว ทำมานี่หันหลังมา <laughs> นั่นเราจนขึ้นเลย เรามาทาง เอามาฝั่งนี้เลย <laughs> โอ้ โนหมดแรงแล้ว หมดแรงยัง โนไม่หมดแรงอีกเหรอ <laughs> โอ้นี่น้ำใสมากเลยนะ ตรงเนี้ย ลงไปอีกเร็วน้ำใสมากเลย อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้แล้ว น้ำใสมากเลย เออ เดี๋ยวรอขึ้นมันซัดนะ รอขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาแล้ว โนอย่าหนีสิ โนก็นั่งไว้คลื่นมันซัดมา โนไม่ต้องหนีหรอก เออ นั่นแหละ เดี๋ยวรอคลื่นมาแรงๆเลยอ่ะ เอาไหมนั่นไงคลื่นแรงมากเลย นั่นไง <laughs> คลื่นแรงเลยอ่ะ เออนั่นไง
ลองลองลอง
<laughs> คลื่นซัดนาโนเลยอ่ะ มาตอนนั้นคลื่นซัดเลยนะ เออ
นะสบาย
สบายเลยไหม คลื่นซัดตูดนาโนเลย นั่นไง
โอ้โหพ่อไอ้ใครกำลังใจพ่อ
เออคลื่นซัดนาโนเลย <laughs> เต็มเต็มเลย คลื่นซัดตูดนาโนเต็มเต็มเลยอ่ะ นั่นไง พี่ พี่วิ่งมาแล้วเหรอโอ้ <laughs> แรงมาก
แม่ก็สีสีอันนี้
เราได้ก้อนหินแล้วเหรอ
ใช่เราสวยอ่ะ
ก้อนหินอร่อยสวยมากเลยอ่ะ
ใช่
เออ งั้นเก็บไว้ก่อนนะ
ไป
ฝนจะตกแล้ว
นอน ไปนอนแบบ
เก็บไว้ก่อน <laughs> เออขึ้นซัดนาโนแล้ว
อันนี้มาเถียงกัน
อืม
คือตรงไหนนะอันนี้แหละ
ไม่รู้อ่ะนาโนฝังไว้ไหนแล้วก้อนหิน ลองหาดู หาเจอไหมหรอ ไหนก้อนหินล่ะ หาเจอไหมน่ะ หาดีๆนะ
นี่ไง
นั่นแหละหาเจอแล้วเหรอเอาไปเล่น
โอ้ย
เอาไปล้างน้ำเร็ว
โอ้ย
เอาไปล้างน้ำเลย
เปิดแล้ว
ไปไหนนะ
เราไม่ใช่ว่าอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่อยู่นี่แล้ว นั่นไง เนี่ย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 ตรงนี้นี่นี่นี่ นั่นน่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ได้ไง
เอาไปล้างน้ำเลย นั่นแหละขึ้นมาแล้วอ่ะเออ เปียกเลยอ่ะ ไหนหินอ่ะ มาล้างยัง
แล้ว
อืมล้างให้สะอาด ใช่ใช่ใช่สวยมาก โอ้
โอ้ยหนัก
อยู่ตรงนั้นแหละขึ้นมาแล้วนะ โอ้มืดฝนมากเลย อโนมืดฝนแล้ว ไปไปตรงนี้ก่อนอโนกลับแล้วฝนตก